สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดูถึงสวนนะครับเข้ามา ติดตามนะครับ สวน ของป้าอ้อนลุงอีทนะครับอยู่ที่ บ้านทุ่งมะพร้าวนะครับอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับ มา ติดตามดูนะครับว่าช่วงนี้นะครับ ทุเรียนจะเริ่มเลี้ยงแล้วนะครับมาดูกัน ตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อจะไว้ลูกไว้ดอกนะครับในฤดูกาล 64/65 นะครับของสวนป้าอ้อนนะครับเป็นทุเรียน สาวนะครับอายุ4 ปีย่างปีที่ 5 แล้วนะครับเรามาดูนะครับการตัดแต่ง ทรงกิ่งนะครับแล้วก็การสะสมอาหารนะครับของ ปุ๋ยของตราจักรนูด้วยนะครับ ทั้งตัวอินทรีย์และก็ตัว 1233 แล้วก็ปุ๋ยเชื้อไดโคนะครับ นี่นะครับ นี่ลุงอีทนะครับ ลุงอีทสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ลุงอีทก็คือตัดแต่งกิ่งเพื่อว่าจะไหวลูกแล้วนะ นี่นะครับมาดูนะครับที่แกตัด ตรงกิ่งนะครับให้โปร่งให้โล่งนะครับนี่นะ ทุเรียนของแกนะครับ4 ปีกว่าๆนะครับ นี่ ครับ แล้วก็สะสมอาหารนะครับ นี่นะครับแล้วก็การตัดแต่งกิ่งนะครับก็ให้เอากิ่งนะครับ ออกไว้ด้านนอกนะครับเนี่ย นะครับเพื่อว่าไม่ สะสม ไว้ที่โคนต้นนะครับเพื่อ ให้แสงเข้าที่โคนนะครับ นี่นะให้แสงเข้าที่โคนนะครับให้ดินมันแห้งนะครับ แล้วก็เพื่อ สะสม เปิดดอกนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวตอนเย็นจุดนี้
อันนี้คือลุงอีท เผาเลยใช่ไหม
เบากันเนี่ย
นี่นะครับก็ทำลายออกจากโคนนะครับเพราะว่า ช่วงจะทำลูกนะครับเราจะไม่สร้าง กลุ่ม N นะครับเข้าไปที่ โคนต้นทุเรียนนะครับแล้วก็จะให้โคนสะอาดนะครับเพื่อให้ดินมันแห้ง นะครับ แล้วก็จะสร้างกลุ่ม C คาร์บอนนะครับ นี่นะครับ
ความคิดไง
ไฟนี้ลุงอีทแต้งหมดเลยใช่ไหม
เนี่ยรอด
ต้องให้เทียงไปแต้งมือไหม แล้วเนี่ยครับตอนที่แต่งแล้วเดี๋ยวดูนะครับ นี่แกแต่งหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ครับแกก็ ทำทุเรียนได้สวยเลยนะครับแปลงนี้นะครับ ตรงนี้มันติดมูไรตรงนี้
ควายริมรั้วไม่ได้
ว่าไอ้ตรงนี้มันติดพื้นที่มูไรนะ
อยู่ตามปักยัน
หมู่3นะครับตำบลปากจันนะครับอำเภอกาบบุรีนะครับนี่นะดู กลุ่มใบนะครับที่ใช้ ชุดสะสมอาหารนะครับของตราปุ๋ยจักรธนูนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสะสมอาหารได้ นะครับนี่นะ นี่นะครับโดยสะสมโดยไม่ใช้เคมีเลยนะครับนี่นะครับ นี่เจ้าแรกเจ้าเดียวนะ
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำนะครับ แต่จริงก็โหดอยู่เหมือนกัน นี่นะครับ เราไปดูนะครับต้นที่ไม่ได้ ตัดแต่ง แถวไหนตรงนี้ ฮะ ตรงนี้แถวไหนที่ไม่ได้แต่ง จากนี้นะนี่นะครับก่อนที่ ยังไม่ได้แต่งกิ่งยังไม่ได้แต่งกิ่งหมดทีนะครับ นี่ฮะ
แดงไปเที่ยวใต้เลยใต้เหมือนกันเลย
นี่นะครับแล้วก็นี่นะครับที่เพิ่งตัดแต่งนี่ครับดู นี่นะฮะกิ่งใหญ่ๆก็ตัดเลยนะครับนี่นะครับเพื่อให้ ทรงต้นมันโปร่งนะ นี่นะครับ
แดดตก
นี่นะครับให้ทรงต้นมันโปร่งแบบนี้นะครับนี่นะของสวนลุงอีทป้าอ้อนนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับก็ชมกันเป็นวิทยาทานกันนะครับในช่วงนี้นะครับว่า ทุเรียนนะครับจะเริ่ม ไว้ลูกไว้ดอกได้แล้วนะครับจะเริ่มเข้า ฤดูแล้งแล้วนะครับ จะลุงอีทไปไอ้อันนี้แต่งเสร็จยัง
เอาที่ไม่แต่งที่ใช่ไหม
ที่ลุงอีทจะแต่งนะ
แต่งหมดนี้ถึง
อ๋อนี่แต่งนี้นะแล้วก็ไปแต่แต่งมาคันนี้เลย
ไปวันนี้ไม่แต่งที่
นี่นะครับ สองต้น
เละที่ว่าไม่แต่งที่
ที่ไม่แต่งนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่นะฮะมันก็จะทึบอยู่แบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็ เป็นการแต่งแขนงกิ่งน้ำค้างแล้วก็กิ่งเล็กๆด้วยนะครับ นะ แล้วก็ จะสะสมอาหารอีกหนึ่งชุดนะครับของ ปุ๋ยจากธนูนะครับตัว1233แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ตัว ปุ๋ยเดโคนะครับ แล้วก็รอ ชุดใบเต็มอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าของอีทนี่ นี่เท่ากับ3ชุดใบตรงนี้นะ เท่ากับไป3ชุดใบไปแล้วนะครับของแกเนี่ย นะครับ เนี่ยชุดที่3นะครับแล้วก็ แต่งแล้วก็ จะ รอให้ออกดอกเลย นะครับ ชมทุเรียนสวยๆแนวอินทรีย์นะครับนี่ฮะเป็นเกษตรปลอดสาร นะครับ เรามาชมต้นที่ว่าแกยังไม่ได้แต่งนะครับนี่ฮะดูการสะสมของกลุ่มใบนะครับนี่นะครับ นี่เป็นทุเรียนพันธุ์ พื้นบ้านนะครับ พวงมณีเราคิดตรงนี้นะ เป็นพวงมณี ถือว่า ทำทุเรียนได้สวยมากนะครับแปลงนี้นะครับแกทำเป็น แนวเกษตรปลอดภัยด้วยนะครับ มาก็มาชมนะครับที่แกไม่ได้แต่งที นะครับมาดูการ สะสมอาหารของ นะครับของปุ๋ยกาจากธนูนะครับ นี่ครับดู ลำต้นของแก นี่นะ ครับไว้ กิ่งได้สวยเลยนะครับนี่นะ ครับ เป็นทุเรียนพื้นบ้านนะครับ นี่มาที่รำ นี่ตั้งแต่ ชุดใบนี้ลุงคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของใบนี้ ใบใหญ่ใบหน้าดีไหม
แน่นอน
แน่นอนนะคือใบใหญ่ใบหน้าเขี้ยวเข็มนะ
เกี่ยวเค็ม
คือ
ห้ายักษ์ห้ายักษ์
หายากนะ
ห้ายักษ์
ถือว่า ถูกใจไหมปุ้ยชุดนี้ลุงอีท
ฮะ
ว่าถูกใจไหมปุ้ยชุดนี้
จะได้
ใช้ได้ลุงอีทไว้ใช้ได้นะครับนี่นะฮะเป็น
ที่พาดบ้านมา
จากที่ผ่านๆมานะจากที่เราใช้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อย่างไรก็อย่าลืมนะครับ
ที่บ้านมาโอเคแล้ว นี้จุดนี้
อะไรก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ตอน ในนี้ไล่แปลงที่ก็ทำแข่งกันอยู่
เอาหลายๆแปลงนี้มาอีก
นั่นแหละแต่เราหมายเห็นก่อนเราซึ่งมันดีกว่าเขาอ่ะ
คือดีกว่าของเพื่อนๆนะคือการสะสมอาหารแล้วก็การดูส่งต้นอะไรแบบนั้นน้องอีทนะ
นั่นแหละ ตอนใบ
ครับ
ดูตรงผมตรงต้น
ครับ
แต่ใบเองก็เราเป็นต้อเลย
ใบนี้เป็นต้อเลยนะ
ใบ
นี่นะครับก็ ดูเป็นวิทยาทานกันนะครับ ว่าการแกก็ทำเป็นแนวอินทรีย์ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกลุ่มปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ซึ่ง เราก็ มาติดตามดูสวนแกอยู่เป็นประจำนะครับ นี่นะฮะดูในทรงพุ่มของแกนะครับ แล้วแกก็แต่ง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับ เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าการเราทำแบบเกษตร ปลอดภัยปลอดสารนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนสวยๆได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับลุงอีทสวัสดีครับ
ครับ
นี่นะครับ ดูขนาดแรงแบบนี้นะ อ้วนๆเลยนะ นี่นี่กันแหนงนี่ออกมาดูนะครับ
อย่าไปแก้ได้
ไม่เสียดายนะ